พอแล้วครับพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยุงครับ พอแล้วครับ เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้งครับ อืม อืมมาอยู่แล้วนะพี่น้อง เห็ดตะไคร้ดงครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ พอแล้วครับ เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง ห้าดอกนะครับจุ่มสาม สูงบานแน่แล้วสองดอกพี่น้อง นี่คือสิบได้ขายดอกหักเอาเลยครับ เห็ดผึ้งครับพี่น้อง อืมยังแข็งอยู่ ปุ่มไปตองนะครับ อืมดอกนี้ทรงอ่อนแท้ อ่อนมือเสามันสิได้บ่ สองดอกครับพี่น้อง ไม่งูขาวครับ โอ้ยก็เจ้าเหยียบคือเดี๋ยวมันเป็นเบี้ยวๆพี่น้อง ไข่หนึ่งครับ พอแล้วพี่น้องคน ดอกงามเลยครับ มูน้อยๆนะครับพี่น้องสามดอกนะครับ ดอกนี้สูงดอกใหญ่กว่ามือพี่น้อง นี่เขากับบานแล้วเหรอพี่น้องเนี่ย โอ้ครับ ไม่รู้มันก็อยู่ดอกเดียวพุ่นเนี่ยพี่น้องดอกร้องพาหัวเบิ่งโอ้ละโงกเหลืองครับ พอแล้วพี่น้อง ละโงกขาวครับ เกิดอยู่ดอกเดียวอยู่หินเนี่ยพี่น้อง ตะไคร้ครับ ดอกเดียวพี่น้อง พอแล้วครับ อืมดอกงามๆเลยครับ ดอกใหญ่ครับพี่น้อง อีกดอกนึงนะครับพี่น้อง งูเดียวกันนั่นแหละ มื่นเศร้านี่โพพี่น้องบานเลยล่ะ ผึ่งนกยุงครับพี่น้อง อืมดอกงิง พอแล้วครับ ลูกขาวครับพี่น้อง จุ่มเดียวครับ แม่งก็ได้หลายแล้วพี่น้อง เป็นละงูกเหลืองครับ
เนี่ย
งัดขึ้นแล้ว โอ้ดอกใหญ่อยู่ตัวน่ะ นี่ละงูกขาวครับ ไหนเถอะบุ
มัน
โอ้ บ้าเขียดพ่อแล้วพี่น้อง โอ้ ดอกนี้
ไม้ยาวๆ
โอ้เกิดมันเหยียบปะ
ไม้ยาวๆ
เหยียบพี่น้อง พูด อืม รถตะปูเนี่ย พูดเอ้า คือลมเคลื่อนนั่นแท้พี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดกอนะครับ ฮะ ทายอยู่ พี่น้อง ลูกเหลืองนะครับ กำลังงามกำลังจุ่มๆ หอดมือเจ้าก็เกือบบานทันทีเป็นไงดีเนี่ย
หักไม่ได้ อืมได้ละ
คือตื่นหนึ่ง สามดอกครับ ไปพี่น้องไปแล้วนะครับพี่น้อง เป็นละโงกเหลืองนะครับ โงกเหลือง ดอกหามอยู่พี่น้องบ่ทันได้โพอยู่ มื่นเสากับจิโพพอดีแล้วครับ พอแล้วนะครับ ละโงกเหลืองครับ ว่าแต่เก็บเห็ดดำๆนะพี่น้อง จุ่มใหญ่อยู่นะครับ ละโงกดงนะครับพี่น้อง เอาละครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดช่วงสุดท้ายแล้วก็ฮอดรถแล้วเด้อพี่น้อง มาชมผลงานกันเลยครับ คือเป็นเห็ดละโงกเหลืองนะครับเห็ดละโงกขาวน้ำ นะครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดรวมนะครับ เอาพี่น้องคลิปนี้บ่มีอย่างไรครับคลิปหน้าที่พาพี่น้องไปเลาะโคกทางใดจังไปลุ้นไปตามเมืองน้ำกันนะครับพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ